大家好 Good morning. สวัสดีครับ 欢迎大家来到公立荧光学校。 Welcome to Ngangguang School. ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนแงงกวงของเราครับ เรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เนื่องจากโรงเรียนแงงกวงของเรา เป็นโรงเรียนที่เน้นการเรียนการสอนเป็นสามภาษา ได้แก่ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ และภาษาไทย และในช่วงแรกของการดำเนินพิธีการในวันนี้ พวกเราขออนุญาตกล่าวต้อนรับทุกท่านเป็นสามภาษาสักเล็กน้อยครับ
大家好，我叫กันกมลประคองศรี我是三年级。 We would like to pay respect to พระมหาสุรเดชสุทธิเมธี the Abbot of Rangan Temple. Good morning, committees of Parent Network and all respected dignitaries. My name is กันกมลประคองศรี I am a student in ประถมศึกษา 3/1. สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกันกมลประคองศรี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/1ค่ะ We would be delighted to be your host on behalf of our Ngang Kwong School executive, teachers and students today.
Morning, my name is พันลักษณ์สังเพชร I am in ประถม6/3. กราบนมัสการพระมหาสุรเดชสุทธิเมธี เรียนท่านคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาแบบอย่างพอเพียง คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมเด็กชายพันรักษ์สังเพชร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ครับ พวกเราทั้งสองคนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นตัวแทนโรงเรียนดำเนินรายการในกิจกรรม ขอรับประเมินสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมทางการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ที่มีความพร้อมเข้ารับการประเมินสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาในโรงเรียนแงงกวงวันนี้ ด้วยความยินดีครับ
As representative of Ngang Kwong School, Would like to welcome the Proficiency Model Education Institution Evaluation Committees and have the opportunity to welcome all honorable people today.
ในโอกาสนี้พวกเราในนามตัวแทนคณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนแงงกวง ขอต้อนรับท่านคณะกรรมการในโอกาสที่ได้มาเยี่ยมชมและประเมินสถานศึกษาแบบอย่างพอเพียง และขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่โรงเรียนแงงกวงของเราในวันนี้ด้วยความยินดียิ่งครับ
ค่ะที่จะเข้าสู่พิธีการต่างๆ ดิฉันขอเรียนเชิญท่านอนุวัฒน์ กมลเดช ประธานกรรมการ ขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวยถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถวายเครื่องราชสักการะ เครื่องทองน้อย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ตามลำดับขอเรียนเชิญค่ะ ทุกคน พวกเราต้องขอขอบพระคุณคุณครูของพวกเราที่ได้เปิดโอกาสให้พวกเรามาเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติหน้าที่อันยิ่งใหญ่ของงานในครั้งนี้ พวกเราก็จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
ครับก่อนอื่นพวกเราขอน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ความบางตอนดังนี้ครับ แค่ส่วนหนึ่งของพระราชดำรัสที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ให้ไว้เป็นแนวคิด แนวปฏิบัติแก่ปวงชนชาวไทย ได้นำหลักคำสอนของท่านมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตนได้อย่างเต็มศักยภาพ ตามอัตภาพความพอดีและความพอเพียงของแต่ละบุคคลครับ
ใช่ค่ะ โรงเรียนแงงกวงของเราก็ตระหนักถึงคำว่าพอเพียง และได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือทางสายกลางที่พระองค์ท่านทรงให้ไว้มาประยุกต์ใช้เพื่อจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน โดยผ่านองค์ความรู้ที่ประกอบด้วย 3 หลักการนั่นคือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีค่ะ
สองเงื่อนไขประกอบด้วยเงื่อนไขความรู้ รอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง และเงื่อนไขคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต ขยันอดทน สติปัญญาและแบ่งปันครับ
และสุดท้ายนำไปสู่ความสมดุลสี่มิติ เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม สังคม วัฒนธรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ
尊敬的主席示范者、机构评估委员和成员们，早上好！我叫潘วันมั่นหมาย 就读于四年级一班，欢迎您来到公立荧光学校。我们非常荣幸您作为顾问，根据小组经济理念为我们的学校提供建议和评估。谢谢。
Morning, distinguished committee on the Sufficiency Model Educational Institution Evaluation. My name is Kanapak Chaojan. I am studying in ประถมศึกษา 5/1. It is indeed an honor and privilege for us to welcome you to Ngieng Kwong School. It also great honor to have you here to be a consultant, give advice, and evaluate a school according to the sufficient economy philosophy. Thank you.
เรียนท่านคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาแบบอย่างพอเพียงที่เคารพ โรงเรียนแงงกวงขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูง และขอขอบพระคุณท่านที่ได้สละเวลาอันมีค่าของท่านมาเยี่ยมชม ให้กำลังใจ ให้คำปรึกษา คำชี้แนะ และประเมินสถานศึกษาแบบอย่างพอเพียงที่โรงเรียนของเราในวันนี้ ในโอกาสนี้ พวกเราขอมอบมาลัยกรแด่คณะกรรมการทุกท่าน ขออนุญาตค่ะ
ค่ะเด็กๆเขาก็จะนำท่านคณะกรรมการเข้ามานั่งประจำที่นั่ง และก็คุณครูที่ดูแลก็จะช่วยในการจัดเอกสารและก็มอบให้กับ คุณครูคณะกรรมการนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบซึ่งก็จะประสานงานระหว่างคุณครู ในเนื้อหาลึกๆ ถ้าท่านใดสนใจหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามนอกรอบได้นะคะค่ะเชิญค่ะเด็กๆ
接下来，学生将表演节目《波浪》，我请为各位委员会成员的热烈欢迎，让我们一起来欣赏吧。
Now it's about time. Respect committees. On this occasion, we would like to warmly welcome all of you and the welcome performance from Ngong student called Ponglang. Let's enjoy together.
และในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านชมการแสดงโปงลางของตัวแทนนักเรียนโรงเรียนแงงกวง เพื่อเป็นการต้อนรับท่านอย่างสมเกียรติ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
尊敬的各位、各位委员会、家长和贵宾们，大家早上好。我是นภพัฒน์ บุญโสพลมนัส 是四年级一班，课代表演员。
很高兴带来这里分享，感谢你们的来访，祝大家有美好的一天，谢谢。
We respect small seniors. Good morning, committees, our panel members, and distinguished guests. My name is Piyapong Washington. I'm a student in ประถมศึกษา 5/1. On behalf of school executive, teacher and students, I would like to welcome all of you to Ngang Kwong School, the school based on the sufficient economic philosophies. We are really pleased to have all of you here with us today. And thank you very much for visiting. Have a nice day.
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาแบบอย่างพอเพียง คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองและแขกผู้เกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงชลดาสาธร นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4/1และดำรงตำแหน่งทูตวัฒนธรรมในเวทีประกวดนางสาวไทยประจำปี พ.ศ. 2567 ค่ะ ในนามตัวแทนคณะผู้บริหารคณะครูและนักเรียน โรงเรียนแงงกวงขอต้อนรับท่านคณะกรรมการในโอกาสที่ได้มาเยี่ยมชมและประเมินสถานศึกษาแบบอย่างพอเพียงที่โรงเรียนของเรา พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่าของท่านมาเยี่ยมชมและประเมินโรงเรียนของพวกเราในวันนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
คณะครู ทั้ง 4 โรงเรียนที่ได้มองเห็นศักยภาพของพวกเราได้ให้เกียรติมาเยี่ยมชมศึกษาดูงาน ในกิจกรรมขอรับการประเมินสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมทางการเรียนรู้และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ที่โรงเรียนแงงกวงของเราในวันนี้ครับ
พวกเรารู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับและนำเสนอตัวอย่างปฏิบัติหน้าที่ต่างๆของพวกเรา ที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับโรงเรียนของทุกท่านไม่มากก็น้อย สำหรับหน้าที่ของพวกเราในวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้ว พวกเราต้องขอกล่าวขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ